ไข่เป็นหยังบัดนี้ โอ้ไข่แตกครับพี่น้อง ไข่คือแตกนี่ โอ้ สงสัยไข่ละสิเหยียบแล้วครับพี่น้อง ไข่แตก โอ้ออกมาได้ อาหารเรียบร้อยแล้วกำลังกินครับ สวัสดีครับผมบ่าววีหนุ่มสกลคนอีสานครับพี่น้อง เช้านี้กับสิพาพี่น้องมาเก็บไข่ครับผม มาเก็บไข่ไก่ครับพี่น้อง นะครับ บ่าววีก็ได้เฮ็ดโต กุจอกแจล็อกครับพี่น้อง ล็อกไว้ครับเพราะว่าผมไม่ได้อยู่น้ำกลางคืนครับ อ่ะครับพี่น้อง มาลุ้นนำกันครับว่าสิมีไข่จักหน่วยครับ ไป เอา ไข่หน่วยนี่เป็นยังล่ะครับบัดนี้ ไข่เป็นยังบัดนี้ โอ้ไข่แตกครับพี่น้อง ไข่คือแตกนี่ โอ้ สงสัยไข่ละสิเหยียบแล้วครับพี่น้อง ไข่แตก โอ้ออกมาได้ โยนทิ่มแล้วครับ นี่ เฮ็ดหมองไข่ให้มันอยู่ด้วยครับมันทำบ่ไข่ ตัวนี้ฮะตัวอื่นนะไข่อยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ คือจ้างงาน พี่ๆเพิ่นนานาทาง YouTube นะครับมันบอกว่าให้เฮ็ดหมองไข่ให้มันครับพี่น้อง ผมก็เฮ็ดแล้วครับนี่ มันก็มีตัวมันไข่อยู่ครับ มันก็มีตัวมาไข่อยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ สองสี่หกแปดเก้า เก้าหน่วยครับพี่น้อง กลางคืนไข่ไก่บ่ค่อยไข่ครับพี่น้องกลางคืน ส่วนมากสิกลางเว้นครับ เมื่อวานนี้ตอนแรกผมกลางเว้นผมไม่ได้มาเก็บครับ ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเอาเนื้อใส่ไข่ก่อนครับผม เอาอาหารให้กันครับ อาหารไก่ไข่ ครับพี่น้อง ถามว่าคุ้มบ่ครับการเลี้ยงไก่นี่ไข่นี่ลงทุนหลายครับพี่น้อง นะครับ ซื้อกระสอบนี่ ราคาบ่น้อยนะครับพี่น้อง อ๋อออกมาจากคอกละ เอาไปเข้าไป มันไม่ค่อยจะเข้าเลยครับพี่น้อง ผมยังบ่ปล่อยครับผมบ่มีเวลาเบิ่งมันเดี๋ยวมีเวลาจะสิปล่อยครับพี่น้อง เข้าไปเข้าไป เข้าไป เข้าไปเข้าไป เอาเอาเอาไม่กิน เนาะ อ่า อาหาร มันเห็นข้างนอกมันจะออกครับไก่ ครับพี่น้อง ตักให้จักถ้วยก่อนครับ สองถ้วย ครับเทเลยครับพี่น้องเทไว้ แล้วมันจะกินของมันเองนะครับ โอ้ไข่แตกหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง มาครับพี่น้องเก็บไข่ไปนี่ ได้อยู่เก้าหน่วยนะครับ โอเคอยู่ครับผม แต่ว่าตัวน่ะบ่ไข่ครับบ่ไข่ใส่อันหมองไข่ครับพี่น้องแตก เหยียบสงสัยมันไข่แล้วมันเหยียบแตกครับ นะครับพี่น้องไข่มือนี้ อ๋อเหยียบเหยียบโอ้ย โดดขึ้นมายัง โอ้ยหนอไก่อันนี้ ดื้อเติบอยู่ได้นี่ นี่ครับ ไก่มันเริ่มบยานผมแล้วครับเริ่มเล่นกับผมแล้ว นี่ครับพี่น้อง ไก่ไข่ แตกไปหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง สงสัยมันไข่แล้วมันเหยียบครับ พอไข่ออกมาใหม่ๆไข่มันบ่แข็งแรงครับเปลือกมันยังอ่อนยังนิ่มอยู่ครับพี่น้อง ปล่อยไว้สักพักหนึ่งครับมันจึงสิแข็งแรง ได้เกาหน่อยครับพี่น้องมื้อนี้ แต่เมื่อวานนี้ผมไม่ได้เก็บครับตอนมืดๆนะครับมาเก็บตอนเช้าครับ ครับผม ที่นานาทาง YouTube เพิ่นคอมเมนต์มาครับว่าให้เฮ็ดหมองมันไข่ครับ ผมก็เลยเฮ็ดตามครับมันก็ไข่อยู่ครับบางตัวก็ไข่ใส่อยู่ครับ บางตัวก็ไข่ข้างนอกครับผม แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ ก็ให้เวลามันปรับ ครับ ต่อไปมันคือที่ไข่อยู่ใน หมองเอาจัดให้ครับผม ไก่ไข่ครับ ทั้งหมดมียี่สิบตัวครับ แต่ บ่ได้นับเลยครับ นับตั้งแต่อามาซุมื้อจังนำมาผมย่าแมวเอาไปกินกันไหมครับตัวใหญ่กับกัดนะครับแมว เดี๋ยวลองนับครับ เดี๋ยวบาร์บี้จะลองนับเบิ่งไก่ครับว่าจากโต มันเหลือครบยี่สิบบ่ครับ ยี่สิบตัวครับพี่น้องยังอยู่ครบครับ นี่ครับ มองเฮาอันเฮ็ดให้ไข่ครับ ไปเคลียร์หากินเซยครับพี่น้อง ก็ธรรมดาเนาะครับเนาะตาม ไก่ครับไก่มันก็ต้องเคลียร์หากินครับ ครับพี่น้อง เลี้ยงไก่ไข่ครับพี่น้อง ออกไข่ซูมือครับผม มีมือเดียวคือบอกก็คือมือที่ผมคิดว่าแมวเข้ามาครับ แต่ว่าก็ปิดไว้แล้วครับ จากนั้นมาก็ ก็มีไข่อยู่ครับผม มีน้อยมีหลายครับผม ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง แต่มันห้องยังครับ <laughs> ห้องก๊อกก๊อกก๊อกอยู่ถ้ามีคนอยู่นะมันสิห้องครับจังซี่แต่ถ้าคนบ่อยู่มันก็สิเงียบครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาข้าวสาร โห้ยมันครับว่ามันมันสิกินบ่ครับ ครับพี่น้อง ผมสิลองเอาข้าวสารโห้ยเบิ่งครับ ว่าไก่มันสิกินอยู่บ่ครับผม อืม ครับ ลองเบิ่งครับพี่น้อง มันสิกินไก่คือ คือมันสิกินคือไก่พื้นบ้านอยู่บ่ครับ ข้าวสาร เพราะว่ามันถึกเลี้ยงมาด้วยหัวอาหารตะน้อยครับ กินเป็นบ่โบะ <laughs> เอาครับเอาโรยไปนี่แหละครับ ข้าวสารกะเบิ่งว่ามันสิกินบ่ครับ โอเคครับพี่น้องครับ มื้อนี้กะบ่าววีก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็เก็บไข่ได้เก้าหน่วยครับ เก็บไข่ได้เก้าฟองครับพี่น้องได้สิบฟองที่สิบแตกครับพี่น้องครับ โอเคครับผมบ่าววีขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม ไปออกมาอย่างเนาะ ไปครับไป มันอยากออกข้างนอกครับพี่น้อง โอเคครับผม ฝากกดติดตามให้บ่าววีนะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม ไปไปครับไปครับไป สวัสดีครับผมบ่าววีหนุ่มสกลคนอีสานครับพี่น้อง เช้านี้กับสิพาพี่น้องมาเก็บไข่ครับผม มาเก็บไข่ไก่ครับพี่น้อง นะครับ บ่าววีก็ได้เฮ็ดโต กุญจอกแจล็อกครับพี่น้อง ล็อกไว้ครับเพราะว่าผมไม่ได้อยู่น้ำกลางคืนครับ อ่ะครับพี่น้อง มาลุ้นนำกันครับว่าสิมีไข่จักหน่วยครับ ไหน เอา ไข่หน่วยนี่เป็นยังล่ะครับบัดนี้ ไข่เป็นยังบัดนี้ โอ้ไข่แตกครับพี่น้อง ไข่คือแตกนี่ โอ้ สงสัยไข่ละสิเหยียบแล้วครับพี่น้อง ไข่แตก โอ้ออกมาได้ โยนทิ่มแล้วครับ นี่ เฮ็ดหมองไข่ให้มันอยู่ได้ครับมันทำบ่ไข่ ตัวนี้ฮะตัวอื่นนะไข่อยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ คือจ้างงาน พี่ๆเพิ่นนานาทาง YouTube นะครับมันบอกว่าให้เฮ็ดหมองไข่ให้มันครับพี่น้อง ผมก็เฮ็ดแล้วครับนี่ มันก็มีตัวมาไข่อยู่ครับ มันก็มีตัวมาไข่อยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ สองสี่หกแปดเก้า เก้าหน่วยครับพี่น้อง กลางคืนไข่ไก่บ่ค่อยไข่ครับพี่น้องกลางคืน ส่วนมากสิกลางเว้นครับ เมื่อวานนี้ตอนแรกผมกลางเว้นผมไม่ได้มาเก็บครับ ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเอาเนื้อใส่ไข่ก่อนครับผม เอาอาหารให้กันครับ อาหารไก่ไข่ ครับพี่น้อง ถามว่าคุ้มบ่ครับการเลี้ยงไก่นี่ไข่นี่ลงทุนหลายครับพี่น้อง นะครับ ซื้อกระสอบนี่ ราคาบ่น้อยนะครับพี่น้อง อ๋อออกมาจากคอกละ เอาไปเข้าไป มันไม่ค่อยจะเข้าเลยครับพี่น้อง ผมยังบ่ปล่อยครับผมบ่มีเวลาเบิ่งมันเดี๋ยวมีเวลาจะสิปล่อยครับพี่น้อง เข้าไปเข้าไป เข้าไป เข้าไปเข้าไป เอาเอาเอาไม่กิน นี่เนาะ อ๋อ อาหาร มันเห็นข้างนอกมันยังออกครับไก่ ครับพี่น้อง ตักให้จักถ้วยก่อนครับ สองถ้วย ครับเทเลยครับพี่น้องเทไว้ แล้วมันจะกินของมันเองนะครับ โอ้ไข่แตกหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง มาครับพี่น้องเก็บไข่บะนี้ ได้อยู่เก้าหน่วยนะครับ โอเคอยู่ครับผม แต่ว่าตัวน่ะบ่ไข่ครับบ่ไข่ใส่อันมองไข่ครับพี่น้องแตก เหยียบสงสัยมันไข่แล้วมันเหยียบแตกครับ นะครับพี่น้องไข่มือนี้ โอ้เหยียบเหยียบโอ้ย โดดขึ้นมายัง โอ้ยหนอไก่อันนี้ ดื้อเติบอยู่ได้นี่ นี่ครับ ไก่มันเริ่มบยานผมแล้วครับเริ่มเล่นกับผมแล้ว นี่ครับพี่น้อง ไก่ไข่ แตกไปหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง สงสัยมันไข่แล้วมันเหยียบครับ พอไข่ออกมาใหม่ๆไข่มันบ่แข็งแรงครับเปลือกมันยังอ่อนยังนิ่มอยู่ครับพี่น้อง ปล่อยไว้สักพักหนึ่งครับมันจึงสิแข็งแรง ได้เก้าหน่วยครับพี่น้องมื้อนี้ แต่เมื่อวานนี่ผมไม่ได้เก็บครับตอนมืดๆนะครับมาเก็บตอนเช้าครับ ครับผม พี่นานาทาง YouTube เพิ่นคอมเมนต์มาครับว่าให้เฮ็ดหม่องมันไข่ครับ ผมก็เลยเฮ็ดตามครับมันก็ไข่อยู่ครับบางตัวก็ไข่ใส่อยู่ครับ บางตัวก็ไข่ข้างนอกครับผม แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ ก็ให้เวลามันปรับ ครับ ต่อไปมันคือที่ไข่อยู่ใน หม่องเฮาจัดให้ครับผม ไก่ไข่ครับ ทั้งหมดมียี่สิบตัวครับ แต่ บ่ได้นับเลยครับ นับตั้งแต่เอามาซุมื้อนี้จังนำมาผมย่าแมวเอาไปกินกันไหมครับตัวใหญ่ก็กัดนะครับแมว เดี๋ยวลองนับครับ เดี๋ยวบาร์บี้จะลองนับเบิ่งไก่ครับว่าจากโต มันเหลือครบยี่สิบบ่ครับ ยี่สิบตัวครับพี่น้องยังอยู่ครบครับ นี่ครับ มองเฮาอันเฮ็ดให้ไข่ครับ ไปเคลียร์หากินเซยครับพี่น้อง ก็ธรรมดาเนาะครับเนาะตาม ไก่ครับไก่มันก็ต้องเคลียร์หากินครับ ครับพี่น้อง เลี้ยงไก่ไข่ครับพี่น้อง ออกไข่ซูมือครับผม มีมือเดียวคือบอกก็คือมือที่ผมคิดว่าแมวเข้ามาครับ แต่ว่าก็ปิดไว้แล้วครับ จากนั้นมาก็ ก็มีไข่อยู่ครับผม มีน้อยมีหลายครับผม พี่น้อง ครับพี่น้อง แต่มันห้องยังครับ <laughs> ห้องก๊อกก๊อกก๊อกอยู่ถ้ามีคนอยู่นะมันสิห้องครับจังซี่แต่ถ้าคนบ่อยู่มันก็สิเงียบครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาข้าวสาร โห้ยมันครับว่ามันมันสิกินบ่ครับ ครับพี่น้อง ผมสิลองเอาข้าวสารโห้ยเบิ่งครับ ว่าไก่มันสิกินอยู่บ่ครับผม อืม ครับ ลองเบิ่งครับพี่น้อง มันสิกินไก่คือ คือมันสิกินคือไก่พื้นบ้านอยู่บ่ครับ ข้าวสาร เพราะว่ามันถูกเลี้ยงมาด้วยหัวอาหารตะน้อยครับ กินเป็นบ่โบ <laughs> เอาครับเอาโรยไปนี่แหละครับ ข้าวสารกะเบิ่งว่ามันสิกินบ่ครับ โอเคครับพี่น้องครับ มื้อนี้กะบ่าววีก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็เก็บไข่ได้เก้าหน่วยครับ เก็บไข่ได้เก้าฟองครับพี่น้องได้สิบฟองที่สิบแตกครับพี่น้องครับ โอเคครับผมบ่าววีขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม ไปออกมาอย่างเนาะ ไปครับไป มันจะออกข้างนอกครับพี่น้อง โอเคครับผม ฝากกดติดตามให้บ่าววีนะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม ไปไปครับไปครับไป